สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมดไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอนราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3เท่าเลย ตัว MVP เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับอยู่ผมอีกแล้วนะครับผมนันทิจิคนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรนั่นเองนะครับผมในคลิปนี้เราอยู่กันใน ID ที่3นะครับที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นั่นเองนะครับผมนะวันนี้เราจะเปิดกาชานะครับเพื่อที่จะ ตามล่าตัวใหม่นั่นก็คือตัวบอสไม่ใช่บอส ตัวบาวช้างนั่นเองนะครับผมนะหลังจากที่ ID 2เนี่ยเราเปิดไปแล้วใครอยากจะติดตามก็ไปดูกันได้ในช่องนั่นเองนะครับผมนะวันนี้เราอยู่กันใน ID ที่3ของเรานั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวลองไปดูตัวนิดนึงว่ามีเท่าไหร่นะฮะ124เราหาเพิ่มได้ไหมอะ เรายังไม่ได้กดรับจากตรงไหนไหม อ๋อนี่โอเค ยังพอมีอยู่ยังพอมีอยู่นะครับ มีอีกไหมอีก5ตัว โอ้ยได้เยอะได้เยอะ ID นี้ได้เยอะ แล้วก็ในร้านค้าเดี๋ยวไปแลกในร้านค้าด้วยเอาให้เต็มที่เลยฮะ ID นี้นะครับมีตัวเก่งๆอยู่ค่อนข้างหลายตัวเหมือนกันเนาะตัดแร่1 2 3ตัดแร่3ตัวละเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้คอมโบตัดแร่เพิ่มมาอีกสักตัวหนึ่งไหมนั่นเองในวันนี้ ซื้อเลยซื้อเลยฮะซื้อในนี้ด้วยนะครับ ปื้อซื้อซื้อซื้อปื้อปื้อปื้อ โอเคในกิวในกิวในกิว ในกิวโอเคในกิวซื้อไม่ได้มีทั้งหมดประมาณ150ใบพอดีเลยนะครับไม่รอแล้วไม่รีรอไม่อะไรละไปเลยฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ID นี้นะครับจะจั่วติดบาวช้างบ้างหรือเปล่านะครับหลังจากที่ ID 2 แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ถือได้ว่าแบบดวงดีมากคือดวงดีสุดๆนะครับ ID 2 เดี๋ยวมาดูกันว่า ID 3 เนี่ยจะดวงดีบ้างหรือเปล่านั่นเองนะครับไป ID นี้เนี่ยไม่ได้ปั้นแสงมืดนานแล้วนะครับน่าจะมีกบ hyper อยู่เยอะแยะนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าได้มาเนี่ยก็น่าจะขึ้น9ดาวได้แหละนะครับแล้วก็กบ9ดาวเนี่ยเหลือเยอะแยะฮะ ID นี้ ซามูไรมูน เป็นตัวที่ไม่เก่งใช่ไหมไม่เก่งไม่มีอะไรดีเลยตัวนี้ไปกันต่อฮะ <laughs> คือแบบ มูนคือแบบไม่ให้เกียรติเลยแบบเพิ่งตัวใหม่นะอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ก็เราต้องรีวิวตามตรงครับว่าไม่เก่งก็คือไม่เก่งอะไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไรอะรีวิวตามจริงเนาะ โบบะ นาวิกโยธินไปกันต่อยังไม่ออกยังไม่ออก บาวช้างจ๋าออกมาเถอะ <laughs> ID นี้นะครับจะได้มีตัดแร่เพิ่มขึ้นมาอีกสักตัวหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็ ID นี้มีกินโทกิอยู่แล้วนะครับมีไลออสด้วยนะครับถ้าได้มาอีกก็จะเป็นสายพลังแบบถึกๆไปเลยหลายตัวเนาะนะครับช่วยๆกัน เปิดกาชาช่วงนี้เกมบั๊กนะครับเกมบั๊กเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น ด่านรถไฟนะครับภารกิจประจำวัน อะไรอีกอัปเกรดตัวนู่นนี่นั่นนะครับก็ ใจเย็นนะครับใจเย็นเนาะรอสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาน่าจะแก้ให้นะครับตอนนี้เนี่ยเขารู้แล้วแหละเขารู้แล้วว่าปัญหามันคืออะไรแล้วก็กำลังแก้ปัญหาอยู่นะครับเขาน่าจะขอเวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับส่วนคนที่แบบกลัวว่าภารกิจประจำวันเนี่ยไม่ครบบ้างอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเขาน่าจะ แจกไอเทมนะครับชดเชยมาเลยแบบเป็นพวงกุญแจเนี่ยเขาน่าจะให้เป็น LINE ID เลยนั่นเองนะครับเขาน่าจะกำลังแบบเช็คอยู่ว่า ID ไหนเป็นบ้างแล้วครับแล้วก็ ต้องแจกชดเชยกี่อันนะครับเพื่อที่จะให้ภารกิจมันดำเนินต่อไปนะครับผมเนาะมันเป็นสิ่งที่เกมแจกฟรีแล้วก็เราผู้เล่นเนี่ยเราทำตามปกติเราเล่นปกติเราทำตามกฎของเขาแต่ว่ามันแบบไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับเขาต้องชดเชยอยู่แล้วครับนะเขาไม่ได้บิดแน่นอนนะครับสำหรับตัวเกมนั่นเองนะครับใครที่แบบ กำลังจะท้อตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าบั๊กเยอะนะครับก็อยากบอกว่าให้เล่นไปก่อนนะครับให้แบบเล่นอะไรได้ก็เล่นไปก่อนนะครับพยายามเล่นไปก่อนเนาะเดี๋ยวเขาแก้บั๊กแก้อะไรเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาก็น่าจะชดเชยนะครับตามจำนวนที่เราสมควรจะได้รับนั่นเองนะครับผมนะให้กำลังใจเพื่อนๆต่อไปฮะ แล้วก็ยังเปิดกระชากกันอยู่นะครับแล้วมันก็ยังไม่ออกเราพูดถึงเรื่องอื่นไปมันก็ยังไม่ออกอันนี้หมดไปแล้ว50ใบ ก็ยังเงียบ <laughs> ก็ยังเงียบเงียบอยู่ คือคลิปเมื่อวานนี่คือแบบตุ้มตามอะระเบิดตุ้มตามไปแล้ววันนี้จะเป็นยังไงบ้างฮะ หัวขโมยมาเลยไม่เอาสิ ขโมยดวงคนอื่นมาหน่อยมาเปิด ขโมยดวงคนอื่นมา เปิด โป๊ะโอ้โหเทพประยุทธ์ <laughs> บางทีก็ควรเอาออกได้แล้วนะตัวที่แบบเก่าๆขนาดเนี้ยควรเอาออกได้แล้ว บางทีมันก็เก่าเก่าเก่าเกินไป เก่าจนแบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วจริงๆคนที่ชุดชมพู ไม่เอาสิเราจะเอาบาวช้างตัวละครของไทยอ่ะเป็นแฟนอาร์ตที่ชนะในกิจกรรมเมื่อปีที่แล้วด้วยนะครับผม ช้าง ช้างออกมาเป็นแกะเลย ไม่เอาสิ ปึ๊บปึ๊บโบ๊ะบะ โอ้โหบาวเหมือนกันแต่เป็นนักเต้นฝึกหัดไม่เอาสิ นี่เพิ่มโอกาสอยู่นะเนี่ยเพิ่มโอกาสออกไอตัวมูลตัวเดียวเองนะครับอยากได้บาวช้าง ไอดีลองๆผมเนี่ยมันจะได้แบบเก่งๆบ้างนะครับได้ตัวดีๆกับเขาบ้างเอ๊บ โอ้โหแมวกวักทองคำเฮ้ยแมวกวักโชคลาภมาแล้วโชคลาภได้มาแล้วตอนนี้ โชคลาภมาแล้วอย่างนี้มันต้องออกแล้วแหละ เวบโบะโอ้โหไอดอลมา เซลลี่ออกกำลังกายมาเลยนะครับผมว่าขอเปลี่ยนภาษาดีกว่าขอเปลี่ยนเป็นแบบญี่ปุ่นไหมญี่ปุ่น เราชอบใช้ภาษาญี่ปุ่นไงในการเปิดกาชามา เดี๋ยวลองใช้เป็นญี่ปุ่นดูฮะไปเปลี่ยนภาษากันเกมเปลี่ยนภาษาแล้วก็ญี่ปุ่นโอเคมาลองเริ่มใหม่ ไม่รู้จะช่วยได้ดีแค่ไหนนะครับก็ต้องมาลองดูนะครับ เอาละ แล้วก็ตัวนี้นะครับโคดี้ตัวนี้เนาะถ้าใครยังไม่รู้ลองสังเกตดีๆฮะมันจะมีจังหวะหนึ่งที่มันหันมามองผู้เล่นแล้วก็ยิ้มนะครับเป็นกิมมิคตัวละครครับที่เขาทำมาแบบพิเศษให้นั่นเองนะครับผมนะเรียกได้ว่าแบบก็ exclusive เหมือนกันนะในรอบนี้ ตัวโคนี่งิ้วนั่นเองนะครับเอาละแล้วต้องสู้กันต่อไปฮะมา เปิดกาชากันต่อนะครับเหลืออีก65ใบไปแล้วไม่สนใจละ ฮึบ แชมเปญโอ้โหกัชชามาเลย ไปกันต่อไปกันต่อเหลืออีกนิดนึงนะครับอีก50ใบ น่าจะมีลุ้นอยู่หรือเปล่าวะ <laughs> น่าจะมีลุ้นอยู่หรือเปล่าโอ้ยบาว ไม่เอาบาวตัวนี้อย่าเอาบาวช้าง บาวช้างมาหน่อยเร็วบาวก้านกล้วยก็ได้ไหมคือตอนนี้มีคนเรียกบาวเนี่ยหลายชื่อมากเลยบาวช้างบาวก้านกล้วยบาวอัสดินอะไรเงี้ยนะครับผมเนาะเรียกว่ามีหลายชื่อมากครับ ยังไม่ถึงหน้าหนาวเลย ไม่เอายังไม่ถึงหน้าหนาว ไอดีนี้จะเกลือจริงดิ ไอดีนี้ก็ค่อนข้างดวงดีมาตลอดนะเปิดตัวอะไรพวกนี้ โอ้โหลีอามาเลย45ใบอะ กำลังใจค่อยๆถดถอยลง <laughs> รู้สึกไอดีนี้จะมีแววเหมือนไอดีหลักเราเลยแบบ คล้ายๆกันเลยแววคล้ายกันมากอะ เดนเมชชีนนะเดนเมชชีนก็รีวิวไปนะครับรีวิวไปยัง น่าจะรีวิวไปแล้วมั้งเดนเมชชีนนะครับผมนะอ่ะโอเค วิ่ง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 โอ้โหลีอาอีกแล้วแต่เป็นร่าง ultra เขาควรเอา7ดาวออกจากตู้กาชาได้แล้วนะผมว่า <laughs> ควรจะออกจากตู้กาชาไปได้แล้วไม่ควรมีแล้วตัว7ดาวเนี่ย ตอนนี้เราแบบเข้าสู่แบบเราครบรอบ11ปีแล้วอะเมื่อไหร่จะเอาแบบตัว7ดาวออกจากตู้กาชา <laughs> มันเป็นการถ่วงความเจริญของไอดีมากเลยบอกเลยเปิดได้แต่7ดาวแบบเนี้ย บาวช้าง โอ้โหอลิสขาร็อกมาเลย25ใบอะ ออกไหมเอ่ย ออก5ใบสุดท้ายก็ได้ก็ไม่ได้ว่า <laughs> ขอแค่ให้มันออกก่อน ออกไหม โอ้ยโตขึ้นมาแล้วเฮ้ยบาวมาแล้วบาวมาแล้วบาวมาแล้ว บาวมาแล้วบาวมาแล้ว ช้างไทย ใจนักโซ่ มาหน่อย ช้าง โอ้โหเมทัลร็อกมาเลย ไม่เอาสิ ปิงปิงปิง ปิงปิงปิงปึ๊บโอ้โห กัชชา ฮึบโอ้ย5ใบสุดท้ายฮะคือเราก็ไม่อยากใช้ ruby ในการเปิดอ่ะ นี่ขนาดตั๋วแล้วคือยังหนักขนาดนี้แล้วถ้า ruby เดี๋ยวมันจะขนาดไหน5ใบสุดท้ายกับบ่าวช้างของเรา เป็นไซมอนไปเลย <laughs> มันกลายเป็นไซมอนไปแล้ว ขอดูกบหน่อยได้ไหมไอดีนี้น่าจะมีกบเยอะมากอ่ะ กบ9ดาวเหลือกี่ตัว โอ้โหเหลือบานเลยอ่ะ กบ9ดาวเหลือ5ตัว กบ hyper เหลืออยู่เท่าไหร่ โอ้โห กบ hyper ก็คือแบบปั้น max ได้อะ คือแบบ full อะกบ hyper คุณดูดิ กบ hyper เรา full มากอะ เอาไงดี การันตีดีไหม 2,100 ruby นี่คือการันตีได้เลยนะ ขอดูหน่อยสิ ID นี้เกียร์ดีไหมอะ โดนแน่นอนมี โดนแน่นอนมี2ชิ้น ผมว่าเก็บเอาไว้เปิดเกียร์ดีกว่า เพราะว่าเกียร์ของ ID นี้เนี่ยยังไม่ค่อยดีนะครับ เกียร์ ID นี้ยังแบบยังเฉยๆอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้เปิดเกียร์ดีกว่านะครับ ID นี้เนาะสำหรับ ruby นะครับ ก็ดองต่อไปฮะ ID นี้สู้ต่อไปครับสำหรับคนที่เปิดไม่ได้นะครับ คนที่เปิดได้แล้วนะครับ ก็ให้กำลังใจนะครับ คนที่ยังเปิดไม่ได้แล้วกันนะครับ อย่าไปขิงชาวบ้านเขา <laughs> ไปให้กำลังใจกันดีกว่าเองสำหรับคนที่เปิดไม่ได้นั่นเองนะครับผมใครที่เข้าดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กับแชร์ด้วยจ้าสมัยคลิปหน้าสักคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย